มีทางบ้านถามมาว่า การที่ผิดคำสาบานกับผิดคำสัญญามันต่างกันไหมคะ ต่างกันคุณโยม คือน้ำหนักความตั้งใจในการ ให้สัญญาเนี่ยมันผิดกัน ถ้าสัญญาก็เหมือนกับว่าเออสัญญาว่าจะทำนั่นทำนี่ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสาบานเหมือนกับว่าจะทำนั่นทำนี่ ถ้าไม่ทำขอให้ฟ้าผ่าอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะ หรือไปสาบานในแง่มุมอื่นๆก็แล้วแต่เนี่ย คือความหนักแน่นในการให้คำสัญญาเนี่ยมันขึ้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วอย่าไปดูเบาว่าก็สัญญาส่งเดชไปอย่างนั้นเองไม่มีอะไรหรอก มีนะ มันมี เพราะว่าพอเราตั้งใจยังไงปั๊บเนี่ยมันจะเกิดเป็นผังขึ้นมาในใจ แล้วพอเราไปสาบานอย่างนั้นปั๊บเนี่ยแล้วเราไม่ทำเนี่ยผังในตัวเนี่ยมันจะไปเหนี่ยวนำให้มีโอกาสเกิดสิ่งนั้นขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปสาบานอะไรแบบมั่วๆซีซัวอย่างนี้ไม่เอา ถ้าจะสาบานแล้วก็เราต้องตั้งใจจะต้องทำให้ได้จริงๆ เจริญพร